สวัสดีครับ ผมอ้ำนะครับ เป็นสมาชิกอยู่กลุ่มครัวซุยซุยครับ ก็จะมานำเสนอเมนูเด็ด ต้มยำกุ้งติดเกาะครับ มาดูวัตถุดิบได้ดังนี้ครับ วัตถุดิบอย่างแรกก็จะเป็น เส้นบะหมี่ครับผม กุ้ง หมูครับ หมูสับ แล้วก็เห็ด ฟางเห็ดนางฟ้าครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีดังต่อไปนี้ นม คนอร์ น้ำตาล น้ำปลารสดี แล้วก็ อ่า นี่เขาเรียกว่า
ซีอิ๊วขาวป่ะครับ
ซีอิ๊วขาวครับ
เออ
โอเคครับ แล้วก็เครื่องต้มยำข่าตะไคร้ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็ ทอดเส้นให้กรอบก่อน มาเชฟอันดับแรกนะครับ เราก็จะมาทอด ทอดเส้นก่อนให้มันกรอบได้ที่ ใส่ลงไปเลย พอเหมาะ หอมเลย จับกระทะขึ้นมาหน่อยครับ ไม่ให้มันสุก ไม่ให้มันแบบไหม้กันไป ต้องระวังนะ ปล่อยครับ ทิ้งไว้สักพัก เดี๋ยวมันจะกรอบได้ที่
เอาดิรอทอของอาจารย์ อาจารย์ผมส่งทีเดียวห้าคลิปเลยจะดีไหม
ที่เราใส่ พริกเผาลงไปด้วยเพื่อให้มันได้รสชาติอีกทีหนึ่งนะ เวลาผัดเส้นแบบสุก โอเคเส้นมันก็ เราจะได้เส้นมาแล้วครับผม ครับ ต่อไปครับ เราก็นำ กุ้งครับมาใส่ เอาหมูมาใส่ตรงกลางนี่ครับผม เราก็ต้องใช้ แป้งโกกิหน่อยนะ เดี๋ยวกุ้ง เดี๋ยวหมูมันจะไม่อยู่ติด ก็วิธีใส่มันก็ดูอย่างนี้ ต้องแหวะหน่อย แล้วก็ แป้งโกกิหยิบมา แปะแปะมัน
นี่ดำนะจะดำนะ
นี่ครับ โอเค เหมือนกาวอ่ะ ถ้าเปรียบนี่มันก็เป็นเหมือนกาวครับ แปะกระดาษ
ใจไหม
หยิบหมูมา พอดีนะ พอดีกับตัวกุ้ง ใส่ลงไป อ่า ตัวนี้ด้วยนะ ตัวที่สอง แล้วก็หยิบใส่ลงไป อ่า แล้วก็ได้แล้วครับ ต่อไปก็มาดูขั้นตอนการทอดนะครับ
เอากุ้งลงไปทอดเลยใช่ไหมครับหลังจากยัดหมูเสร็จ
ใช่เลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูขั้นตอนการทอดกุ้งนะครับ
เราจะมาทอดกุ้งกันนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีหมูข้างบน เดี๋ยวเราจะเอาหมูลงทอดก่อน พลิกมันลงไปข้างล่าง ดูนะ
ไม่มีช้อนเลยเหรอ
โอเค รอสักพัก
ทำไมต้องคว่ำกุ้งลงไปอะครับ
เราจะทำให้หมูมันสุกก่อนครับ เน้นสีครับ เราต้องเน้นสีตรงกล้ามกุ้งหน่อย เพื่อให้มันได้รสชาติดูครับ ตัวนี้มันจะสดกว่าหน่อย มันเป็นสีฟ้าๆครับ มันจะอมส้มมาก เวลาเขาสด
กะเพราเอ้ยมะเขือดี
เดี๋ยวเราก็มากลับกุ้งครับผม ทอดไปข้างล่างบ้าง
เฮ้ยหมูหลุด
ตอนนี้เรากลับด้านกุ้งแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ แล้วเราก็เอาจะเอาขึ้นเลยนะ เพราะมันเริ่มเริ่มสุกแล้วแหละ
สุกสุกแล้วครับ
เอาอยู่พัก
สีมันเริ่มได้แล้วครับ แล้วก็จะเอามันขึ้นเลย
เดี๋ยวพ่อทำเสร็จใช่ไหมรอเจทำรอเบสทำครับ
สงสารกุ้งนะครับชีวิตกุ้งสองตัวต้องมาอยู่ในมือพ่อครัวอ้ำ
เราเกิดมากินมันครับ โอเค
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ ต่อไปก็มาดูทำขั้นตอนเครื่องต้มยำครับผม
จะเห็นไหมครับ หมูอยู่บนหลังกุ้ง
หมูจีกุ้ง
หมูขี่กุ้ง
โอเค
น่ากินจังเลย
อ่ะครับ เราก็จะมาทำน้ำต้มยำก่อนนะครับ ก็รอให้น้ำเดือดก่อน พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เครื่องเคียงลงไปได้เลย
มันมีอะไรบ้างครับ
เครื่องเคียงก็จะมีข่าครับ ตะไคร้หอม ใบผักชีฝรั่งครับ โอเค ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
อืมนี่กูว่าไม่นานไอ้นี่ช็อตตาย
รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะค่อยมาปรุงรสอีกที พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเริ่มใส่คนอร์ลงไปครับ แกะลงมาหนึ่งก้อน ก้อนเดียวก็เกินพอแล้วนะ รสชาตินี่เขาดีมาก ไม่ต้องปรุง คนลงไปหน่อยนึงนะครับ ให้มันแตกตัว
ครับเรียนพ่อแม่พี่น้อง